สำหรับคนที่ยังไม่เคยทำมาก่อนให้ทำการ exercise crossover เพื่อเตรียมความพร้อมในท่วงท่าก่อนจะฝึกจริง สำคัญมากๆในการ exercise สังเกตปลายเท้าสองข้างจะตรงกันนะครับ และเข่าสองข้างงอเล็กน้อย ระหว่างที่ฝึกทำ การทำนั้นเราจะเริ่มจาก C cut ด้านขวาแล้วทำการ crossover เพื่อให้สองขานั้นไหลต่อได้ในประมาณ 1 วินาที แล้วก็ชักขาซ้ายออกมาแล้วทำการซ้ำใหม่แบบเดิมในการฝึก สำหรับข้าง left over right ข้างซ้ายเราจะเริ่มจาก C cut แล้วทำการ crossover เพื่อให้ไหลเล็กน้อยใน 1 วินาที จากนั้นเอาขาขวาชักออกมานะครับ แล้วทำการซ้ำใหม่ฝึก ผู้ฝึกแรกๆเนี่ยจะยังไม่มีความคล่องแคล่วหรอกครับ ก็อาจจะมีเซบ้าง สะดุดบ้างเล็กน้อยนี่คือเรื่องปกติของคนผู้ฝึกใหม่ ลองทำตามดูนะครับ หลักในการฝึก Power Skate ดังในคลิปภูเขาต้องย่อลงไปอีกในระดับเดียวกันไม่ยืนขึ้นไม่ยืนลง จากนั้นทำการ push หรือ slide V ให้เร็วขึ้น ออกแรงมากขึ้น จังหวะในการถีบก็ต้องเร็วขึ้น ท้ายคลิปเราจะมีตัวอย่างดีๆนะครับ